สมมุติวันนี้ พ่อของพี่แป๊ะ รับฟังอยู่ไม่ว่าจะทางทางไหน อยากจะพูดอะไรไปถึงเขาไหมครับ
ถ้าเขาเราฟังอยู่ หรือเขาพร้อมที่จะคุย เราก็อยากพูดว่าเรายังยังยังคิดถึงพ่อเสมอ
ไม่ต้องโอเคก็ได้นะ ไม่ต้องพยายามโอเคตอนนี้ก็ได้นะ แต่ว่าหวังมาทั้งชีวิตแล้วอะ พี่ไม่ต้องไม่ต้องหลอกตัวเองว่าไม่เสียใจหรอก ได้เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น
ขอบคุณพี่เต้ยมากครับ
ด้วยความยินดีมากๆเลยครับ แม้สุดท้ายปลายทางของคำตอบจะไม่ได้เป็นดั่งหวัง แต่ในเมื่อมันคือชีวิตจริง เราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้นะครับ ห้าสิบสี่ ปีที่ผ่านมา เต้ยเชื่อว่าประสบการณ์ชีวิตมันคงหล่อหลอมให้พี่แป๊ะแข็งแกร่งได้อยู่แล้ว เพียงแต่ในวันนี้ต้องมอบตัวกับความเจ็บปวด ปาฏิหาริย์ของพี่อาจไม่ใช่แบบที่คิดไว้ แต่อย่างน้อยๆ จุดนี้ก็ทำให้ได้คำตอบและหยุดตั้งคำถาม แล้วหันกลับมารักตัวเองได้อย่างเต็มที่ แผลสดของการอกหักกับความหวังทั้งชีวิต คงต้องใช้เวลาในการเยียวยาหัวใจตัวเอง แล้วสักวันมันจะดีขึ้นนะครับ อีเต้ยอีจันเป็นกำลังใจให้พี่อยู่ตรงนี้เสมอครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ